ผมสบายดี มีบ้านมีรถมีเงินเก็บหลายล้าน และที่สำคัญ หน้าตาก็ดีด้วยครับ
แผนธุรกิจ สิบ คะแนน ข้อบังคับบริษัทก็ สิบ คะแนน รายชื่อผู้ถือหุ้นติดลบ หนึ่งล้านคะแนน แฟร์แต่ห่วย สิ่งที่จะดึงดูดนักลงทุนได้มีอย่างเดียว นั่นก็คือเงิน พวกคุณคือรถที่เขาไม่คิดจะขึ้น เขาถึงจะชมว่าดี ชมว่าเก่ง ผมก็แค่แสดงความคิดเห็นในฐานะนักลงทุน ถ้าคุณมองว่าเป็นการจับผิดก็ช่วยไม่ได้ บางทีความสำเร็จของเราเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำสำเร็จเสมอไปนี่ครับ แค่เราได้ทำแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่ แค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ